ปัจจุบันประเทศเรายังคงเผชิญกับวิกฤตเงินเฟอ้อเงินกีบอ่อนค่าติดอันดับโลกนับถอยหลังไปเมื่อวันที่14มิถุนายนอัตราแลกเปลี่ยน557กีบต่อ1บาทอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดวันที่22มิถุนายนอยู่ที่582กีบต่อ1บาทซึ่งจุดแลกเปลี่ยนสกุลเงินนอกธนาคารหรือจุดแลกเงินนอกระบบมีการแลกเปลี่ยนสูงถึง600กีบต่อ1บาทเข้าไปแล้วซึ่งเงินกีบอ่อนค่าลงทุกวันอย่างต่อเนื่อง สินค้าส่วนใหญ่จะถูกนําเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะสินค้าจากประเทศไทยซึ่งคนลาวก็นิยมใช้ข้าของเครื่องใช้หลายอย่างจากไทยมากกว่าสินค้าลาวด้วยซ้ําจากสถานการณ์ปัจจุบันจึงทําให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทั้งประเทศทางด้านกรมการค้าภายในกระทรวงอุตสาหก,กรรมและการค้าออกแจ้งการเพื่อปรับขึ้นราคาน้ํามันขายย่อยในขอบเขตท,ทั่วประเทศซึ่งครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนขึ้นไปทั้งหมด2ครั้งแล้ว ด้านผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในนครหลวงเวียงจังกล่าวว่าได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับแต่ก่อนมากซึ่งต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นหากต้องเติมเต็มถังยิ่งแบ่งขายเป็นขวดยิ่งราคาแพงแถมปริมาณน้ำมันยังได้ไม่ถึงลิตรอีกต่างหากและล่าสุดเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคําซึ่งเป็นเขตธุรกิจของคนจีนซส่วนใหญ่อิงตามข้อกําหนดของระเบียบการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศแห่งชาติของสปปลาว แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการบังคับใช้สกุลเงินกีบภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคาดังนี้ 1. สินค้าและค่าบริการทั้งหมดต้องมีเครื่องหมายการค้าอย่างชัดเจนต้องระบุราคาเป็นสกุลเงินกีบในอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งชาติลาว2ทุกร้านค้าต้องติดป้ายข้อความว่าส่งเสริมการบริโภคนําใช้สกุลเงินกีบเป็นภาษาจีนและภาษาลาวและ 3. ถ้าหากเจ้าของกิจการหรือบุคคลใดปฏิเสธไม่รับสกุลเงินกีบในการชําระสินค้า หากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจพบเห็นจะถูกสั่งยกเลิกกิจการทั้งหมดพร้อมเสียค่าปรับเป็นประกาศที่มีผลนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหลังการออกประกาศฉบับนี้มีชาวลาวเข้ามาคอมเมนต์กันหลากหลายมุมมองคนแรกบอกว่าคุมประชาชนคนลาวน่าจะได้อยู่แต่คุมคนจีนในสามเหลี่ยมทองคําคงจะไม่ได้รอแต่ก็รอดูผลงานก่อนละกันอีกคนบอกต้องเริ่มจากเราเองก่อนปลูกจิตสํานึกรักชาติลาวไม่ใช้เงินตราต่างประเทศ จะดีมากถ้าทุกคนทําได้เหมือนอย่างคนไทยที่ต้องไปแลกอยู่ในธนาคารขอวอนพี่น้องร่วมชาติใช้แต่งเงินกีบลาวเถอะต่อมาบอกว่าขี้โกหกเขตที่อยู่เหนือกฎหมายลาวไม่มีใครแต่ต้องได้อีกหน่อยคงได้ขายให้จีนหมดเรื่องแบบนี้ประกาศช้ามากควรจะกําหนดเพิ่มในรายละเอียดของ M O U ในตอนที่เข้ามาสัมปทานช่วงแรกเพราะปัจจุบันจีนทําประเทศชาติเสียผลประโยชน์ไปมหาศาลแล้วถึงแจ้งแต่ก็บังคับใช้ไม่ได้หรอก พอเราจะเอาเงินกีบไปซื้อของก็บอกจะเอาแต่เงินหยวนภาครัฐเร,ราอ่อนแอมากอีกคนบอกเดียวนะเ,เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคํานี่มันมหาโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศระดับโลกเขาจับตาดูเราขนาดนี้แต่รัฐไม่มีการวางแผนในเรื่องนี้มาก่อนหรอว่าสกุลเงินเจ้าของประเทศมีตัวตนทุกพื้นที่ของเราสามารถชําระได้ทุกจุดของเศรษฐกิจได้แบบไม่ติดขัดต่อมาเล่าถึงประสบการณ์ตรงที่ได้พบเจอว่าฉันไปตลาดเพื่อซื้อหน่อไม้แต่แม่ค้าบอกไม่เอาเงินกีบลาวสัง,งััน อดเลยฉันไม่ได้กินแกงหน่อไม้เพราะเขาจะเอาเงินบาทอย่างเดียวสุดท้ายบอกในเชิงเหน็บแนมว่าจะรอดไหมเนี่ยบ้านเราผลิตน้ำปลาย,ยังทำไม่เป็นทำผงชูรสก็ไม่ได้ทำซอสซีอิ๊วก็ไม่ได้เราเป็นประเทศที่สบายที่สุดในโลกมีแต่เพื่อนบ้านที่ผลิตให้เราไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเราซื้อกินอย่างเดียวเราเกิดถูกยุคถูกสมัยแล้วนอกจากนี้นักเรียนลาวลาออกจากโรงเรียนกลางคันมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งในโอกาสครบรอบ21ปี แห่งวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากลมีการรายง,งานว่าปีนี้ประเทศเรายังมีการใช้แรงงานเด็กโดยเฉพาะเด็กชนเผ่าที่อยู่ห่างไกลต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยคือช่วง13-17ถึงปีแล้วมาทำงานช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อแบ่งเบาภาระความทุกข์ยากภายในครอบครัวส่วนหนึ่งจะไปช่วยพ่อแม่ทำการผลิตประเภทปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือรับจ้างรายวันเพื่อช่วยหารายได้ให้ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแขวงเชียงขวางกล่าวว่า เด็กส่วนหนึ่งช่วยพ่อแม่ทํางานส่วนหนึ่งรับจ้างทําไร่ทําสวนได้วันละประมาณ7 0 0 0 0มื่นถึงหนึ่งแกีบหรือ 120- ่งร้อยยีบถึงหนึบาทสาเหตุที่เด็กออกจากโรงเรียนกลางคันคือถ้าเลือกที่จะเรียนก็ไม่ได้ทํางานช่วยผู้ปกครองและพ่อแม่ก็ไม่สามารถส่งเสริมในการเรียนต่อที่สูงขึ้นได้ส่วนเด็กอายุประมาณ1 7บเถึงสิปีทํางานในโรงงานกสิก,กรรมเสริมอาหารในร้านพนักงานในห้างสรรพสินค้าสถานบันเทิงในหลวงพระบาง เพื่อน,นาเงินมาเลี้ยงชีพซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จําเป็นภายหลังจากเผชิญความทุกข์ยากไม่มีเงินเรียนต่อและหมดความหวังกับการเรียนสูงแล้วจบมาก็เสี่ยงที่จะไม่มีงานทําสื่อในสอปป,ปลาวเปิดเผยว่ามีเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4บ้านหาสาแขวงพงศาลีกล่าวว่าเด็กหญิงส่วนใหญ่ที่ออกจากโรงเรียนก็เพื่อไปแต่งงานมีครอบครัวแล้วช่วยกันทําไรท่ทําสวนซึ่งเด็กที่ไม่อยากเรียนก็ถือว่ามีจํานวนค่อนข้างมาก ทางด้านองค์การสหพันธ์ปกป้องเด็กพบว่าเด็กอายุ5-17ปีถูกใช้แรงงานตั้งแต่ปี2015-2020และเมื่อปี2010เป็นครั้งแรกที่องค์การแรงงานระหว่างประเทศพบว่าประเทศเหล่ามีการใช้แรงงานเด็กถึง1 7 8 0 0 0คนในจำนวนนี้มีมากกว่า1 3 3 0 0 0 0คนหรือ2ใน3ของแรงงานเด็กทั้งหมดทำงานที่เป็นอันตรายในภาคเกษตรกรรมป่าไม้และประมงประเทศลาตั้งเป้าหมายที่จะให้ประชาชนลาวมีสุขภาพที่ดี หวังจะทําให้เกิดขึ้นภายในปี2030เจา้าหน้าที่แขวงหัวพันกล่าวว่าปัจจุบันโรงพยาบาลมีจํานวนค่อนข้างน้อยทั้งยังขาดยารักษาและอุปกรณ์การแพทย์เพื่อช่วยชีวิตประชาชนรวมถึงเด็กการบรรลุปเป้าหมายที่จะให้ประชาชนลาวมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเขตชนบทยังทุกข์ยากขาดยารักษาโรคขาดแพทย์และหมอรวมถึงโรงพยาบาลยังไม่มีสุขภาพและชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีเท่าที่ควร ทั้งยังบอกอีกว่าการที่จะให้ประชาชนมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีภายในปี2030นั้นยังมีความเป็นไปได้ยากและต้องใช้เวลาอีกนานเนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนตามชนบทที่ห่างไกลจํานวนไม่น้อยยังใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิดประสบปัญหาเด็กเจ็บป่วยง่ายขาดสารอาหารและเป็นโรคปอดอักเสบส่วนหนึ่งคือพ่อแม่ของพวกเด็กๆฝากลูกไว้กับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเพื่อที่จะแยกตัวเองออกไปหางานทําแต่พอลูกน้อยเจ็บป่วย ญาติที่ดูแลลูกหลานจึงไม่มีเงินรักษารวมไปถึงกรณีของประชาชนในเมืองกาสีแขวงเวียงจันทร์มีฐานะยากจนทําให้เด็กอายุต่ำกว่า5ขวบขาดสารอาหารจนถึงขั้นเสียชีวิตเนื่องจากแม่ไม่มีเงินบารุงตัวเองให้มีน้านมป้อนลูกและบางกรณีแม่เอาเงินไปซื้อนมข้นหวานเพื่อชงละลายน้ําให้ลูกกินแทนนมแม่ฉะนั้นการที่จะทําให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นในอีก7ปีข้างหน้านั้นจึงเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ หากครอบครัวของประชาชนยังไม่หลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ